ติดเครดิตแบ็คลิสต์บูโรนะครับ ก็ออกได้นะครับแถมโปรโมชั่นช่วยผ่อนคนละครึ่งนานถึงหกเดือนนะครับสนใจโอนจองผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับท่านจะได้รับส่วนลดไปเลย ห้าพัน บาทนะครับกติกาง่ายๆท่านแคปหน้าจอมาแล้ว inbox เข้ามานะครับติดเครดิตแบ็คลิสต์บูโรนะครับ ก็ออกได้นะครับแถมโปรโมชั่นช่วยผ่อนคนละครึ่งนานถึงหกเดือนนะครับ รถไม่ดีเราไม่ขายรถที่เราขายต้องเป็นรถดี อ่าสวัสดีครับนะครับก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมมิสเตอร์กวางนะครับหรือเจ้าชายขายรถนะครับจากโชว์รูมหรั่งคูคตรถสวยลำลูกกาคลองสองจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสมาอัดคลิปนะครับเพื่อจะมาแนะนำรถนะครับ ก็คือน้องคันนี้เลยนะครับเป็น Mazda สามนะครับปี สองพันสิบ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย Sport Spirit ตัว Minor Change นะครับคันนี้นะครับป้ายแดงนะครับเราป้ายแดงเขาเปิดตัวมาเนี่ยเขาขายอยู่ที่ประมาณ แปดแสน ห้า ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แต่ตอนนี้เราขายอ่าขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวราคาเราไปบอกท้ายคลิปนะ นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูรถกันเลยดีกว่านะครับอ่าเริ่มจาก ไฟเลยนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟโปรเจคเตอร์สวยงามสดใสนะครับสว่างไสวในการขับขี่ และเลื่อนลงมานะครับเป็นไฟตัดหมอกนะครับนี่ก็เปลี่ยนหลอดไฟให้นะครับผมก็สว่าง ปลอดภัยในขณะการขับขี่ตอนมืดนะครับ แล้วเลื่อนลงมาตรงกระจังหน้านะครับเป็นทรงรังผึ้งนะครับเป็นทรงรังผึ้ง เป็นพลาสติกนะครับ มีโลโก้ Mazda อยู่ตรงกลางนะครับนั่นคือเอกลักษณ์ของเขา นะครับ แล้วก็เราก็เลื่อนมาตรง ล้อรถนะครับเป็นล้อนะฮะล้อลอยนะครับผมขอบสิบหก ยางบริสโตนนะครับ อ่าเลื่อนลงมาอีกก็จะเป็น กระจกมองข้างนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้นะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้นะฮะหลังรถคันนี้นะครับก็แน่นอนนะครับ อ่ามีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับผมมีไฟเบรกดวงที่สามนะฮะ มีไฟเบรกดวงที่สามเลื่อนลงมาปึ๊บอ่าโลโก้ของเขานะครับ Mazda สามนะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผมไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ใส่ท่อให้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็มีไฟทับทิม มีเซ็นเซอร์ขนาดถอยสองจุดนะครับนี่คือด้านท้ายของเขานะครับ และ เราก็ดูรอบๆคันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันเลยดีกว่าว่าคันนี้สภาพด้านในเป็นยังไง ไปชมกันเลย คันนี้เบาะหนัง ส่วนเกียร์เนี่ยเปลี่ยนหัวเกียร์ใหม่นะครับสีน้ำเงินนะครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นี่แน่นอนนั่นคือสไตล์ของ Mazda นะครับเครื่องเสียงนี่ไม่ต้องทำใหม่เลยกระหึ่มแน่นอน เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ เป็นพวงมาลัยสามก้าน นะฮะแบบ multifunction นะครับแอร์แบ็กคู่หน้า นะครับ รถคันนี้วิ่งมาแล้วนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อย โล นะครับผมอ่าสวยงามไหมครับภายในนะครับอ่ะ ไปเราไปดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่าว่า ห้องเครื่องเนี่ย มีประวัติการชนมาไหมเริ่มจากนะครับหัวน็อตนะครับอ่าหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ไม่มีขยับนะครับเป็นคานเดิมซุ้มเดิมนะฮะ มีชุดแต่งมาให้นะครับนั่นคือตัวค้ำโช้คนะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องก็รหัสเครื่องเนี่ย เอ็ม แซด อาร์ นะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับผม แล้วเราก็ มาคุยเรื่องราคากันนะครับคุยเรื่องราคากันแล้วก็วันนี้เราก็จะมีโปรโมชั่นให้เช่นกันนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจโอนจองผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับท่านจะได้รับส่วนลดไปเลย ห้าพัน บาทนะครับกติกาง่ายๆท่านแคปหน้าจอมาแล้ว inbox เข้ามานะครับ เบอร์ ไลน์ เฟซนะครับหรือเพจอยู่ด้านล่างนี้นะครับผมถ้าเข้ามาได้เลยคุณจะได้ส่วนลด ห้าพัน บาทนะครับและราคาคันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม แถมโปรโมชั่นเครดิตดีขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับติดเครดิตแบ็คลิสต์บูโรนะครับ ก็ออกได้นะครับแถมโปรโมชั่นช่วยผ่อนคนละครึ่งนานถึงหกเดือน นะครับ แล้วเราก็ยังมีฟรีจัดฟรีโอนฟรีภาษีฟรีพรบฟรีประกันให้หนึ่งปีนะครับ แล้วเรายังมีบริการหลังการขายนะครับด้วยการรับประกันกล่องเครื่องเกียร์นะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการนะครับนานถึงสองปีนะครับ และเรายังมีบริการ ฉุกเฉินนะครับให้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมซ่อมอู่ซ่อมศูนย์ทั่วประเทศ นะครับนี่คือบริการหลังการขายของเรานะครับซึ่งถือเป็นจุดแข็งของเราอยู่นะครับ พอท่านลูกค้าวันรับรถเราก็ยังมีของแจกของแถมให้กับลูกค้านั่นก็คือกล้องติดหน้ารถ น้ำมันเต็มถังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองนะครับเช็คระบบไฟเช็คระบบช่วงล่าง ขัดสีทำความสะอาดนะครับผมนี่คือวันที่ลูกค้ารับรถนะครับก็จะได้รับของแถมของเรานะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจก็ inbox เข้ามานะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับทางเพจหรือทางคลิปนะครับหรือทางช่อง YouTube ของเรา นะครับสำหรับวันนี้กระผมก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ก่อนคลิปหน้าเรามีรถอะไรให้ท่านชมรับรองท่านร้องว้าวแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ